โอ้ยเนาะ ออนซอนใบกะเพราจะแม่นงามคักพี่น้องเอ้ย ถั่วฝักยาวก็กรอบกรอบหวานคัก เนื้อกุ้งกะกุ้งสดๆ เนื้อแน่นๆ เลยจ้ามื้อนี้เนาะ เอากระเทียมลงค่ะ เอาพริกลงค่ะ ตำใส่ผัดกะเพราเฮา ตำพริกกระเทียมตามใจชอบเลยจ้า มักหลายมักน้อย มักหลายส่ำใดน้อยส่ำใดก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ตำหยาบๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าให้มันแหลกหลาย มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่เห็นเม็ดบักพริก แล้วๆ ก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะ ตักใส่ถ้วยน้อยไว้เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกค่ะกับช่องสะใภ้ไทยแลนด์เนาะจ้า วันนี้นะคะ ทำเป็นผัดกะเพรากุ้งสดใส่ถั่วฝักยาวนั่นเองจ้า เตรียมวัตถุดิบอิหยังเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลา นำมาเบิ่งได้เลยจ้า
กระทะฮ้อนแล้วเอาน้ำมันลงเนาะจ้า รอน้ำมันเดือดเนาะค่ะ พอเดือดแล้วเอาพริกกระเทียมที่เตรียมไว้เนาะค่ะ ลงมาผัดค่ะพี่น้อง ผัดให้พริกกระเทียมนะคะ มีกลิ่นหอมก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เอากุ้งลงมาค่ะ กุ้งที่เตรียมไว้ลงมาผัดให้แห้งให้สุกเนาะค่ะ จ้ะ พอกะว่าสุกได้ที่แล้วนะคะ เอาถั่วฝักยาวค่ะ ที่เตรียมไว้ลงมาผัดต่อค่ะ ให้สุกเนาะค่ะ ผัดจนกว่าถั่วฝักยาวจะสุกนะคะ กะว่าสุกแล้ว ปรุงรสจ้ะ ปรุงตามใจชอบหรือว่าตามนี้ได้เลยค่ะ ใส่ผงแซ่บค่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่ผงนัวเนาะจ้า ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อรสหวานกลมกล่อมค่ะ ถ้าผู้ใดกะว่ามันแห้งเติมน้ำหน่อยนึงเด้อจ้า สำหรับข้อยเติมน้ำเนาะค่ะ พอเติมน้ำแล้วเอาใบกะเพราลงได้เลยค่ะ ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สำหรับผัดกะเพรากุ้งสดในมื้อนี้ ง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดลองไปเฮ็ดดูค่ะ จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง แตกต่างจากร้านอาหารที่เฮานั่งกินเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆ เลยค่ะ มื้อนี้กุ้งสดโตใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องทุกคน มากินผัดกะเพรากุ้งสดนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปจากข้อยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า